วันนี้แดดอ่อนๆ ลงมาดูสวนของคำล่า ว่าปลูกอะไรดูบ้าง โอ้อันนี้ก็มะม่วงก็เริ่มมีลูกแล้วนะคะ <coughs> โอ้ต้นสูงใหญ่อยู่ ปีนี้มะม่วงไม่รู้จะดกหรือเปล่าค่ะ เรื่อยๆเดิน ชมสวนนะคะ ปลูกอะไรบ้างเอ่ย อ้าวเจอฟักอีกแล้ว ฟักก็กำลังจะได้ที่ ลูกโตอยู่ งามน่ากินนะคะ น่ามีต้นมะม่วงกับมะนาวปลูกคู่กันอีก มาลุ้นกันค่ะ จะได้กินลูกหรือเปล่าสำหรับต้นนี้นะคะ อ้าวดูนางคนขยัน กินข้าวอิ่มไปทันไรหางานทำอีกแล้ว ชมสวนของคำล่างนะคะ นี่ฝรั่งก็กำลังจะได้ที่ห่อถุงห่ออะไรไว้แล้ว ค่ะนางขยันจริงๆเลย ปล่อยนางทำนะคะ เราไปดีกว่าไปค่ะ